วันนี้น้องไนท์กับน้องซันนะครับ มาเดิน ไอ้ถนนคนเดินจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาเจอลานกิจกรรมดีๆนะครับ จากพี่ๆผู้ใหญ่นะครับลานมวย นะครับ ให้น้องๆได้เล่นฟรีออกกำลังกายด้วยนะครับ ถนนคนเดินจังหวัดขอนแก่นจะมีทุกวันเสาร์นะครับ วันนี้น่าจะเยอะมากเลยครับผม อืมก็ได้ซ้อมมาเปลี่ยนกันครับเปลี่ยนกันเล่น ครับ อันนี้เอากันต่อยกันเองแล้วครับ ถ้าต่อยแบบจริงจังด้วยนะเนี่ย ไม่เอานะ อ่าอันนี้น้องโฟกครับ อืม <laughs> ไหนซานดูดีๆลูก ดูคุณลุงเขาสอนน่ะ มาเล่นอะไรกัน ไม่ได้เอามาเล่นกันนะ เขาให้ฝึกนั่นน่ะ
เอาตรงนี้เอาตรงนี้ต่อย
เห็นไหมดู
สันหมัดนะ สันหมัดต่อยตรงนี้นะ
ห้านาทีครับ
ต่อยมา
อ่าแต่คุณลุงบอกอ่ะ เห็นไหม
ซับอ่าขาสวย ยับยังไงยับข้างนี้ยับซับอ่ายับ ซับมาต่อยซับอ่าไม่ยกขาเราไม่ยกขาประมาณนี้เลย ต่อยมาอย่างนี้เลย อ่านี่ไงต่อยมา ซับอ่ามือตรงนี้อยู่ตรงคิ้วเลยเราต้องบังไว้ ต่อยมา ซับเออมองมองเป้าด้วยมองหนูนะ ต่อยมา ซับอ่า
ดูน้องอ่ะไหนดูน้องครับ
ต่อยปั๊บ
ไปหัดหัดซ้อมเหมือนน้องอ่ะ
อ่ามาครับ ซับนี่มายับยังไง ปั๊บอ่าเวลายับยับสวยยับมา ยับปั๊บมาต่อย ซับอ่าต่อยมา ซับมา
อ่า น้องซันกำลังซ้อมครับ
ตรงนี้ในนวม
คุณลุงกำลังหัดให้
ปั๊บซับอ่า
อ่า มีน้องผู้หญิงด้วย
หนึ่งสอง
นี่ครับ โอ้
มาแล้วหนึ่งนี่ที่หนึ่งหนึ่ง ซับ
อะไรคลิปอยู่ลูก
สองอ่าหนึ่งสองมา ซับซับต่อยสี่ครั้งสี่มาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม น้องซันเก่งมากเลยครับ
สวยมาก นี่ยับมา ซับเนี่ยต่อยซับอ่าหนึ่งสองมา หนึ่งไปอ่านี่อ่าหนึ่งหนึ่งสองอ่าหนึ่งสองมา ซับซับสี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่ มาวิ่งตลอด ยับมา ซับอัพซับนี้ ย่ออีซี่เบฟเบฟดูนะดูนะ เอฟเอฟย่อลง เวฟถ้าถ้าถ้าเขาเบี่ยงหมัดมาอย่างนี้ย่อลง ปั๊บอ่าบอกด้วยหนึ่งสองแล้วเวฟนะ มาหนึ่งสองหนึ่งสองปึ๊บอย่าก้มเยอะอย่าก้มเยอะไม่เอาย่อเฉย แล้วเขาเหวี่ยงหมัดมานะ หนึ่งสองเวฟนะแล้วบอกใหม่ใหม่หนึ่งสองหนึ่งสองยังไม่บอกเลย ทำไมหนึ่งสองปั๊บปั๊บอ่าหนึ่งยัง
อ่าน้องไนท์ก็ได้พี่เขาซ้อมให้แล้วนะครับ
ถ้าบอกเวฟเราก็ย่อนะย่อเวฟ ปั๊บอ่าหลบหมัดหนึ่งสอง ปั๊บปั๊บหนึ่งสองปั๊บปั๊บหนึ่งสองเวฟปั๊บยังยังไม่ต่อยเลยทำไม หนึ่งสองเวฟปั๊บปั๊บเวฟ
อ่า
ปั๊บอ่าทำไม หนึ่งสองเวฟปั๊บปั๊บเวฟปั๊บ มาครั้งนี้ต่อยครั้งนี้
ก็บอกสิซ้ายหรือขวา
โอ้ยแล้วไหน ว่าเขานะทำไม
ขอบคุณครับคุณลุงเหนื่อยแล้วคุณลุงพักก่อน อ่าเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวไปเดิน ที่ถนนคนเดินต่อก่อนนะครับ แล้วเหมือนน้องจะชอบอยู่นะครับเนี่ย น่าจะได้สนับสนุนอ่า อ่า ซานให้พี่เขาต่อยลูก ซานมานี่เร็ว อ่าเดี๋ยวเราบอก เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย